สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟครับ เรากลับมาประจำการที่ปทุมธานีเหมือนเดิมครับ หลังจากเราไปท่องเที่ยวมาสองคืนนะครับ ก็ไป ภาคตะวันออก ไป จันทบุรีนะครับ แล้วก็ไปที่ตราดนะครับ ไปลงเรืออยู่ เกาะกันมานะครับ ก็ ไปทะเล ตอนหน้าฝนก็เจอพายุหน่อย โอเค แต่ก็สนุกสนานดีครับ แต่เรากลับมาถึงบ้านที่ปทุมแล้วนะครับ โอเค เช้านี้เรามาดริปกาแฟกันด้วย หม้อเบลติกันดีกว่าครับ ใส่กาแฟนะครับ โอเค เดี๋ยว ได้เรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดแล้วเราไปชงกาแฟกันสักครู่ครับ โอเค น้ำเดือดนะครับ ก็หรี่แก๊สลงหน่อย แล้วก็เอาน้ำใส่ลงในกานะครับ อย่าให้เลยวาล์วนะครับ โอเค พอเราวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่กาแฟลงไป หม้อเบลติเรานะครับ ปิดให้แน่นนะครับ แล้วก็ ขึ้นเตาได้เลย อย่าให้เลยฐานนะครับ เปิดฝาขึ้นหน่อย โอเค เดี๋ยวสักครู่เราไปทานกาแฟกัน กาแฟมาแล้วครับ โอ้ หม้อเบเนติเราเชื่อใจได้เสมอ นะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่กาแฟก็จะเสร็จ แล้วก็ค่อยไปทานกาแฟกันนะครับ โอ้โห ครีมม่ามาเต็มครับ เช้านี้ โอเค ปิดฝาครับ เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกัน โอเค กาแฟได้เรียบร้อยนะครับ ก็เทได้เลย เรียบร้อย กาแฟดำยามเช้า หัวกลมชงกาแฟ เช้านี้เราเสิร์ฟคู่กับ น้ำส้มแก้วเล็ก พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ สวัสดีครับ